ซีรี่ส์เรื่องดัง ปังเกินต้านเรตติ้งทะยานไม่หยุด เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายงานว่าเรตติ้งผู้ชมละครประวัติศาสตร์เรื่องดังอย่าง The Queen's Umbrella ยังทำเรตติ้งปังสุดต้าน ทำเรตติ้งทั่วประเทศเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสถิติส่วนตัวใหม่สำหรับการแสดง ในขณะเดียวกัน The Empire ทางช่อง เจ ที บี ซี ก็มีจำนวนผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างมากจากตอนที่แล้ว โดยเพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ยทั่วประเทศ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในตอนกลางคืนสุดท้าย ที โบกซิบริง ทางช่อง เค บี เอส ทู ที วี ยังคงครองตำแหน่งรายการที่มีผู้ชมมากที่สุดในวันอาทิตย์ ด้วยคะแนนเฉลี่ยทั่วประเทศ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและทีมงาน The Queen's Umbrella ด้วยจ้า